1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว INN สถานการณ์น้ำท่วมที่เชียงใหม่ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดโดยระดับน้ำในแม่น้ำปิงบริเวณสถานี P1 สะพานนวรัตน์เมื่อตอน 7 โมงเช้าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น 5.28 เมตรขณะถนนแก้วนวรัตน์ก่อนถึงแยกศาลเด็กระดับน้ำท่วมเส้นทางเข้าบ้านเรือนประชาชนส่วนบริเวณสถานีขนส่งอาเขตอำเภอเมืองก็มีน้ำท่วมขังเต็มพื้นที่ส่วนเมื่อกลางดึกที่สะพานวังสแกข้ามลำน้ำปิงเชื่อมอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ถึงอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนมีสะพานพังถล่มลงมา พบช้างลอยน้ำและตาย1เชือกที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ภิบาลอำเภอแม่แตงที่ถูกน้ำท่วมทราบว่าช้างที่ไหลมาตามน้ำและพบว่าตายแล้วต้องรอพิสูจน์อีกครั้งว่าเป็นช้างของศูนย์ภิบาลช้างหรือไม่ตอนนี้ทราบว่าเจ้าหน้าที่นำเชือกผูกไว้ริมฝั่งแล้วและไม่ให้ไหลไปตามน้ำเพื่อรอการพิสูจน์เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นช้างจากศูนย์ภิบาลช้างหรือไม่คงต้องตรวจสอบก่อนขณะพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นที่ปรึกษาสปช.พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่รับฟังปัญหาแนวทางการช่วยเหลือประชาชนนักท่องเที่ยวและช้างอีก126 เชือกโดยมีการเคลื่อนย้ายขึ้นสู่ที่สูงแล้ว117 เชือกคงเหลือช้างอีก9 เชือกที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยซึ่งสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เป็นเหตุให้น้ำท่วมพื้นที่ศูนย์บริบาลช้างผู้อำนวยการศูนย์บอกว่าสถานการณ์เกิดจากฝนตกหนักและมีน้ำป่าไหลหลากลงมาในพื้นที่โดยรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านประสานทหารตำรวจจิตอาสานำเรือท้องแบนช่วยเหลือประชาชนนักท่องเที่ยวที่ประสบภัยภายในมูลนิธิช้างและสิ่งแวดล้อมแม่แตงโดยเคลื่อนย้ายช้างขึ้นสู่ที่สูงเหลือเพียงบางส่วนที่เคลื่อนย้ายออกมาไม่ได้เนื่องจากช้างมีความดุซึ่งจะประสานผู้เชี่ยวชาญเข้าช่วยเหลือต่อไป มีเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านในซอยประชาอุทิศเขตทุ่งครุโดยที่เกิดเหตุเป็นบริเวณชั้น2ของตัวบ้านลักษณะบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้มีรั้วรอบขอบชิดพบแสงเพลิงและกลุ่มควันลอยมาเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ใช้เวลาระงับเหตุ5นาทีเพลิงจึงสงบลงหลังเพลิงสงบเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบกรงแมวนับ10วางเรียงรายอยู่ภายในห้องซึ่งทุกกรงจะมีแมวอยู่ร่วมกว่าประมาณ20ตัวจากการตรวจสอบอย่างละเอียดในห้องมีแมวตายในที่เกิดเหตุ9ตัวได้รับบาดเจ็บจากความร้อนและเปลวไฟอีกเป็นจำนวนมากอาสาสมัครต้องรีบให้การช่วยเหลือนำแมวที่ยังคงมีชีวิตอยู่ลงด้านล่างจากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าแมวที่เจ้าของบ้านหลังนี้เลี้ยงเอาไว้มีทั้งหมด29ตัวตายทันทีในที่เกิดเหตุ9ตัวสาหัส1ตัวอาสาต้องให้ออกซิเจนเพื่อต่อลมหายใจขณะเดียวกันพบแมวมีบาดแผลจากถูกไฟไหม้12ตัวที่เหลือสูญหายไปนอกจากนี้พบแมวตายนอกบ้านอีก2ตัวสรุปยอดแมวตายทั้งหมดมี11ตัวเจ้าของบอกว่าขณะเกิดเหตุตนไม่ได้อยู่บ้านเพราะออกไปทำงานแต่มีป้าอยู่ในเหตุการณ์กลับมาก็มีคนแจ้งว่าไฟไหม้เลยรีบมาดูภายในห้องนี้จะเปิดพัดลมให้แมวอยู่ในช่วงกลางวันแต่ตอนนี้ไม่รู้สาเหตุของเพลิงไหม้เกิดจากอะไร เรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเหยื่อรถบัสไฟไหม้น้องๆโรงเรียนที่จังหวัดอุทัยธานีเจอปัญหาแล้วโดยนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงอธิบดีอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนบอกว่าได้ทราบข่าวการเข้าไปให้การช่วยเหลือของนายปกรณ์เทศธรรมนุอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิอุทัยธานีแล้วซึ่งเรื่องของเงินเยียวยาแม้ภาครัฐจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาแต่กระบวนการการรับเงินนั้นก็ต้องมีเอกสารการยืนยันตัวตนการเป็นทายาทของผู้เสียชีวิตตามกฎหมายโดยอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิจังหวัดอุทัยธานียินดีดำเนินการช่วยเหลือครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บให้ได้รับการช่วยเหลือที่ถูกต้องและยุติธรรมตามกฎหมายที่สุดแต่ตอนนี้เจอปัญหาแล้วบางรายปัญหาเริ่มเกิดขึ้นคือนักเรียนที่เสียชีวิตบางคนอยู่กับพ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็กเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่พอเกิดปัญหาใครควรได้รับเงินเยียวยาปัญหาต่อมาเด็กบางคนอยู่กับปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาซึ่งพ่อแม่ไม่ได้ดูแลตอนนี้เด็กเสียชีวิตพอจะรับเงินเยียวยาก็มีพ่อแม่มาแสดงตัวขอรับเงินส่วนนี้ซึ่งตอนนี้เงินชดเชยเยียวยาเป็นจำนวนที่สูงมากตรงนี้อัยการคุ้มครองสิทธิ์จะช่วยดูแลให้ความเป็นธรรมตามกฎหมายหรือสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในการรับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐและค่าเสียหายต่างๆโดยอัยการคุ้มครองสิทธิ์จะทำงานในเชิงรุกเข้าถึงจุดเกิดเหตุตามนโยบายในการคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือประชาชนของอัยการสูงสุด สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว INN สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน